ครับ SK ครับ คลิปนี้มาชมผลงานการอบโอโซนนะครับ ด้วยเครื่องโอโซนขนาด 5,000 มิลลิกรัมต่อชั่วโมงตัวนี้นะครับ อันนี้อยู่ในรถเก๋งนะครับ มิตซูบิชินะครับ โอโซนนะครับ ตอนนี้เราเปิดเครื่องอบโอโซนเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับ 1 ชั่วโมง พอดีว่ารถคันนี้กลิ่นค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เปิดไป 1 ชั่วโมงแล้ว อันนี้ก็เปิดเพิ่มอีกนะครับ เพราะนั้นเนี่ยโอโซนที่สะสมอยู่ในนี้นะครับ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิน 2.5 ppm นี่คือฆ่าเชื้อได้แล้วนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าดึงเครื่องเจ้าตัวนี้ออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ ห่างจากช่องแอร์เนี่ยโอโซนมันจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ย หมายความว่าเจ้าโอโซนเนี่ยก็จะไปฆ่าเชื้ออยู่ในช่องแอร์ไปแล้วเรียบร้อย เพราะว่าตัวปล่อยเขาอยู่ตรงโน้นนะครับ ปล่อยเข้าช่องแอร์ไปตรงๆนะครับ ดูดเข้าไปบริเวณช่องแอร์ตรงโน้นนะครับ แล้วก็มาออกมาตรงนี้นะครับ อันนี้ ดูเหมือนค่าโอโซนจะลดลงแล้วนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าเราเปิดประตูนะครับ นี่เราเปิดประตูปั๊บก็มีอากาศเข้าไปผสมนะครับ ค่าโอโซนก็จะลดลงนะครับ ถ้าปิดประตูเนี่ย ตัวโอโซนก็จะวนอยู่ในนี้นะครับ ก็จะเกิน 2.5 นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราวัดค่าได้ประมาณ 6 เลยนะครับ 6 ppm เลยนะครับ ตอนที่ เครื่องโอโซนหยุดไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยหมายความว่าเราอบโอโซนตรงนี้ประมาณสัก 30 นาที นะครับ ไอ้ค่าตัวนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณขึ้นถึง 2.5 ppm ซึ่งสามารถฆ่าเชื้อได้นะครับ โดยใช้เครื่องโอโซนเนี่ยขนาด 5,000 มิลลิกรัมต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับ ตัวนี้ปล่อยโอโซนออกมานะครับ ตรงปลายตรงนี้ก็จะดูดเข้าไปตรงช่องแอร์นะครับ ก็หมายความว่าเจ้าโอโซนที่เข้มข้นนะครับ ก็จะดูดเข้าไปตรงนู้น แล้วก็ทำการฆ่าเชื้ออยู่ในแผงแอร์เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ส่วนโอโซนที่พ่นออกมานะครับ ตรงที่อยู่ตรงแผงแอร์นะครับ ตรงช่องกระจายลมตรงนี้นะครับ จะมีโอโซนค่อนข้างเข้มนะครับ แล้วก็ถัดมาในห้องโดยสารอะไรพวกนี้ก็จะ อ่อนๆลงไปนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ควรจะนั่งอยู่ในห้องโดยสารนะครับ เพราะว่ากลิ่นก็ค่อนข้างฉุนนิดนึงนะครับ หลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กลิ่นฉุนๆนะครับ อาจจะมึนวิงเวียนได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือค่าต่ำที่เขาลงมาแล้วตอนที่ผสมกับอากาศตอนที่เราเปิดประตู นะครับ แต่ถ้าปิดประตูก็จะมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น คลิปสาธิตการใช้งานนะครับ ให้เราทราบนะครับ สำหรับท่านที่ สงสัยนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันฆ่าเชื้อได้นะครับ ก็มันก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวๆฉุนๆนะครับ เราเข้ามาในรถเราก็จะสัมผัสได้นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับ ราคา ค่อนข้างสูงไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ ใช้วิธีสัมผัสด้วยกลิ่นเอาแล้วก็ใช้เวลานะครับ 5,000 มิลลิกรัมนะครับ อย่างน้อยต้องครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงจะสามารถฆ่าเชื้อในรถได้นะครับ รถคันนี้อายุการใช้งานนานละนะครับ 10 กว่าปีก็ค่อนข้างจะมีกลิ่น นะครับ สะสมไม่เยอะนะครับ ไม่ได้ทำการอบเลยนะครับ โอเคครับ SK ขอบคุณครับ สวัสดีครับ